เนี่ยมันเป็นรอยนะ ก็เลยต้องมาซ่อมนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นหนักกว่านี้นะ ก็มีประกัน อันนี้ของนิด
Ah, Basilikum.
คล้ายๆสลามี่นะ อ๋อแล้วก็เป็นมะเขือเทศโมซาเรลล่าหรือปะสลัด เดี๋ยวนี้ต้องค่อยๆดูนะว่าอะไรจำเป็นอะไรต้องการ Ich habe gedacht, du willst nur einen Jungs haben. โอ้ไม่มีตังค์ซื้อให้หลานเนาะเราเป็นอานะคะ แล้วก็มีครีมทาก้นเด็กนะสำหรับกันชื้นกันเปียก แล้วก็ลูกเพื่อนนี้จะมาจัดปาร์ตี้วันเกิดที่บ้านนะนี่ก็ซื้อขนมทานเล่นมาให้เด็กๆนะคะ ก็มีข้าวโพดแท่งนะ แล้วก็สวัสดีค่ะ เช้านี้เราออกกันตั้งแต่7 โมงเช้านะ เพราะว่าโนมันต้องเอารถมาซ่อมนะคะ ที่เห็นขาวๆหน้ารถไม่ใช่ฝุ่นนะ แต่เป็นน้ำแข็ง วันนี้คือหนาวมากนะคะ เป็น frost เนี่ยเราอยู่ที่ร้านซ่อมกระจกรถนะ เนี่ยตอนที่เราไปเที่ยวฝรั่งเศสนะคะ มันเป็นรอยจากหินกระเด็นใส่นะ ก็ประมาณเหรียญ1 เซนได้อยู่นะ หรือว่าเหรียญ1 สลึงเหรอ เนี่ยมันเป็นรอยนะ ก็เลยต้องมาซ่อมนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นหนักกว่านี้นะ ก็มีประกันนะคะ
Geh mal.
โอเคน้องมันไปคุยเสร็จแล้วนะ ทีนี้เราก็จะไปกินอาหารเช้านะคะ อ๋อ ประมาณครึ่งชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งก็เสร็จ เนี่ย ร้านอาหารเช้าอยู่ตรงนี้ ไปหาอะไรกินก่อน เรานัด8 โมงนะคะ โนแมนไปต่อคิวนี่ให้โนแมนสั่งให้นะ วันนี้กินเมนูเล็กๆนะคะ ถึงตาโนแมนสั่งแล้วบรรยากาศในร้านเมนูที่นิดสั่งเป็นเมนูเล็กเกือบจะเล็กสุดเลยนะ อันนี้เป็นรองนะคะ3.60มีขนมปังหนึ่งก้อน มี Brot หนึ่งแผ่น แล้วก็มีอาหารเช้าให้เราเลือกนะหนึ่งอย่างนะคะ นิดเลือกเป็น Spinat ส่วนโนแมนไม่แน่ใจว่าเขาเลือกอะไรนะ โนแมนเอาชุดใหญ่กว่านิดนิดนึง ก็เป็นขนมปังสองก้อนนะคะ แล้วก็ตามนี้เลยนะ มีเนย มีแยมนะคะ ให้เราเลือกได้ว่าจะเอาแยมหรือว่าจะเอา Frischkäse หรือว่าอย่างอื่นก็ราคาเพิ่มได้นะคะ ก็เลือกได้นะ แต่ว่าวันนี้นี่กินเนี่ยน้อยๆนะคะ แล้วก็กาแฟคนละแก้ว เขามีหลากหลายนะอ่ะโนแมนกินปลาลักแซลมอนนะ ได้ยินเสียงเมื่อกี้นี่เลย ร้านเบเกอรี่นะคะ ติดกับร้านขาย Metzgerei กับร้านขายหมู ขนมปังเพียบ วันนี้อากาศหนาวมาก ข้างนอกเขาก็มีที่นั่งมีผ้าห่มให้นะ แต่ว่าไม่ไหวนะคะ เรานั่งกันข้างใน คนไม่เยอะนะ มีคนนั่งประมาณ3-4ที่ แต่ว่าที่นั่งก็มีเป็น10อยู่ บรรยากาศข้างนอก
Mm.
มาแล้วนี่เป็นกาแฟเครม่าของนิดนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นเค้กมะนาวของโนแมนนะคะ ก็เหมือนกันนะคนละแก้วกาแฟดำ
Heiß so.
ไฮโซไฮโซจะอ่านหนังสือพิมพ์ <laughs> <laughs> แตะน้ำลายก่อนด้วยนะ หนูมันเป็นคนไม่แตะน้ำลายนะ อันนี้เขาทำแกล้งเฉย <laughs> มุกมุก รออาหารเช้าที่เหลือ นี่เป็นขนมปังเขาใส่มาให้รวมกันตรงนี้มีก้อนหนึ่งนะ แล้วก็ขนมปังโปรดนะคะหนึ่งแผ่น
อืม
เป็น Kaisersemmel นะ เนี่ยก็จะเป็นลายแบบนี้นะคะ Kaisersemmel แล้วก็ของน้องมันเป็น Lachs
อืม
เยอะอยู่นะ
Viel, ne?
ไม่ได้มานานแล้วนะคะจำไม่ได้แล้วว่าเยอะขนาดไหน อันนี้ของนิด
Ah, Basilikum.
คล้ายๆซาลามี่นะ อ๋อแล้วก็เป็นมะเขือเทศมอสซาเรลล่าหรือปะ สลัด อ๋อโนแมนสั่งมีแต่แบบนะ คือเราไม่กล้าสั่งเยอะเพราะว่าเดี๋ยวเรากินเยอะนะคะ อันนี้เป็นเมนูเล็กๆ ก็สองคนก็ประมาณเท่าไหร่10 11ยูโรนะ แล้วก็กาแฟต่างหากนะ ได้ยินว่าโนแมนจ่ายไป16ยูโร Wie viel hast du nochmal gezahlt?
14,80.
อ่ะ14ยูโร80นะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นเนยนะสองอันนะคะ แล้วก็แยมสองอันของนี้เป็นแยม Aprikose ของโนแมนน่าจะเป็นเชอร์รี่หรือไม่ก็สตรอเบอรี่นะ โอเคค่ะ อาหารเช้าที่ร้านเบเกอรี่เนาะวันนี้ ขอกินก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวต้องไปรับรถด้วย ตรงนี้เป็นร้านเบเกอรี่ ตรงนี้เป็นร้านโรสมันอยู่ติดกันเลยนะคะ นิดเลยตั้งใจว่าจะมาซื้อของให้ลูกของ น้องชายโนแมนนะ เพราะว่าเขาคลอดก่อนกำหนด1เดือนนะคะ ของตกแต่งบ้าน สำหรับอ่างอาบน้ำพื้น นี่เลย ตรงนี้ก็จะเป็นแผนกของ baby นะคะ ของเด็กน้อย เกิดช่วงหน้าหนาวพอดี เดี๋ยวนี้ต้องค่อยๆดูนะว่าอะไรจำเป็นอะไรต้องการบ้าง อุ้ยถุงเท้า น่ารักทั้งนั้นเลยอะ แต่ว่าเขาได้ลูกชายนะ ต้องซื้อเป็นของผู้ชาย ตรงนี้เป็นพวกกระดาษเปียก แล้วก็ของอาบน้ำนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะดูเหมือนกันนะ เดี๋ยวนี้พาทุกคนดูก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเลือกกัน อันนี้เป็นที่วัดอุณหภูมิน้ำ เวลาอาบน้ำให้ตัวเล็กนะ กรรไกรตัดเล็บ เดี๋ยวดูของเล่นก่อน นี่ได้ของแล้วนะหลายๆอย่าง คือส่วนใหญ่เรานี่ก็จะดูแบบแนวผู้หญิงนะ เพราะว่าเราชินกับลูกผู้หญิง คิดก่อนคิดก่อน อันนี้ได้ไหม มันมีเสียงด้วยอ่ะ นี่เป็นของที่เราได้นะคะ ครีมอาบน้ำ ถุงเท้า ครีมทา ตอนทำความสะอาดนะ เวลาเขาฉี่หรืออึนะคะ อันเนี้ย ช่วยได้ดีนะ แล้วก็เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ก็จะพยายามไม่ซื้อเยอะนะ เพราะว่า เดี๋ยวซื้อชนกับคนอื่นนะคะ นี่อยากได้ไฟสำหรับห้องนอนนะ แต่ว่า มันมีแต่ของผู้หญิงอะ ต้องดูของเด็กผู้ชาย ขนมสตรอเบอรี่อบแห้งน้องซาร่าลดราคา นี่ได้ไป2ห่อ ซองละ 1.75 ยูโร แล้วก็เดี๋ยวลูกเพื่อนจะมาที่บ้านนิดได้ไรซ์วาฟเฟิลไป1ถุงนะคะ แล้วก็ ข้าวโพดเหรอ แอปเปิ้ลนะคะ ผลไม้รวม แล้วก็เนี่ย เอาอันนี้ไป ข้าวโพดแท่ง จะจัดปาร์ตี้ให้เด็กๆนะ แล้วก็นี่เป็นของที่นิดได้นะคะ ได้แพมเพิร์สไป2ห่อ นี่เลยนะ นิดเลิกเป็น 2.5 กิโลกรัมนะคะ สำหรับน้ำหนักตัวเด็ก แล้วก็มีอะไรอีก ผ้าพันคอแบบรถ เห็นแล้วน่ารักมากเลยนะ คือนิดชอบนะคะ แพมเพิร์สนี่ห่อหนึ่งนะ แล้วก็เพลงนะคะ อันนี้เป็นเพลงปลาวาฬ น่ารักอ่ะ เห็นแล้วก็เนาะ เราก็ได้ ผ้าเช็ดน้ำลายนะคะ หรือว่าเวลา ตบบ่าให้เขาเลออะไรเงี้ย ก็จะได้แบบไม่อ้วกเลอะเทอะนะคะ ก็ใช้ผ้าตัวเนี้ยเอาไว้รองไหล่ได้นะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปซื้อบัตรเงินเนาะ เผื่อเขามาเลือกซื้อเองอะไรเงี้ย โอเค น้องเม่นไปจ่ายตังค์ ยิ้มอะไร Was lachst du? Willst du einen Jungs haben?
Weil der Kevin ist genau
Ach so คุยกับ
gleich in das gleiche Zimmer wie mein Kumpel.
อ๋อ อยู่ห้องคลอดห้องเดียวกับเพื่อนน้องเม่น โอเคค่ะ เราก็จะไปจ่ายเงินนะ Ich hab gedacht, du willst nur einen Jungs haben.
Kein Geld mehr.
โอ้ไม่มีตังค์ ไปไปเก็บมา เนี่ยแผนกขนมเด็กนะ ตรงนี้เป็นแผนกนม นมผง แล้วก็ตรงนี้เป็นแผนกแพมเพิร์ส กระจกรถของเราซ่อมเสร็จแล้ว คือถ้านิดรูปแบบนี้คือไม่รู้สึกเลยนะคะ ว่ามีรอยร้าวหรือว่ารอยแตกนะ โอเค เสร็จแล้วนี่เป็นถุงที่เราไปซื้อของมันมา ใช้เวลาไม่นานนะแป๊บเดียว เสร็จธุระแล้วเราก็ขับรถกลับบ้าน โนแมนต้องกลับไปทำงานต่อ วันนี้โนแมนทำงานที่บ้าน ส่วนนิดก็เหมือนเดิมนะคะ เก็บบ้านเก็บของ ติดลบ3องศา น้องมันบอก แน่ละดูสิ ที่ขาวๆน่ะ ที่เห็นนะไกลๆอ่ะ น้ำแข็งแม่คะนิ่งทั้งนั้นเลย หนาวมาก นี่เป็นของทั้งหมดที่นิดได้มาจากร้านโรสมันนะคะ นิดได้แพมเพิร์สมา2ห่อ ก็สำหรับน้ำหนักเด็ก 2-5 กิโลกรัมเบอร์1นะ อันนี้เราก็ได้ผ้าเช็ดก้นมานะคะ อันนี้ก็เป็นผ้าเปียกนะ นี่ซื้อห่อใหญ่มาเลยนะคะ ก็เป็น4แพ็คอยู่ด้านในนะ แล้วก็มีผ้าสำหรับกันน้ำลายเปื้อนไหล่นะคะ หรือว่าเช็ดน้ำลายเด็กเนาะ อันนี้ตรงนี้จะหยาบอยู่นะคะ เพราะว่าเขาแบบเหมือนชุบแป้งเนาะ เราก็ต้องซักก่อนใช้งานนะคะ มันก็จะนิ่มมากๆเลยนะ เพราะว่าเป็น ปาล์มโวเล่ 100% เราก็ได้เพลงมานะคะ เป็นรูปวาฬหรือว่าปลาวาฬ อันนี้คือนิดคิดว่า คือแต่อย่างที่นิดซื้อนะนิดรู้ว่าเดี๋ยวมันก็ต้องได้ซื้อ เดี๋ยวต้องได้ใช้อีกนะคะ อย่างอันนี้ก็มี 2-3 ตัวก็ไม่เป็นไรนะ เผื่อคนอื่นซื้อมาชนกันหรืออะไรเงี้ย ก็เอาไว้ในรถก็ได้อะไรเงี้ย เอาไว้ห้องนั้นห้องนี้ คือมันต้องได้ใช้อยู่แล้วนะคะสำหรับเพลงกล่อมลูกนอนนะ แล้วก็ ผ้ากันเปื้อนนะคะสำหรับน้ำลายเปื้อนเสื้อเด็กน้อยอะไรเงี้ยนะ ก็ช่วยได้เยอะนะคะ หรือว่าเอาไว้พันคอเวลาหนาวอะไรเงี้ยก็ได้นะ ก็เป็นรูปรถนะคะ คือเห็นแล้วแบบตื่นเต้นนะ ตอนที่เราไปซื้ออะไรเงี้ย แต่ก็อันนี้ซื้อมาแค่ส่วนหนึ่งนะคะ ก็ซื้อให้หลานเนาะ เราเป็นอานะคะ แล้วก็มีครีมทาก้นเด็กนะสำหรับกันชื้นกันเปียกอะไรแบบนี้ อันนี้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักนะนิดใช้ตอนที่ลูกนิดคลอดนะคะ คือเขาจะมีให้ทดลองตอนที่เราคลอดลูกอะไรเงี้ย แล้วนิดใช้คือดีมากๆเลยนะคะ เวลาก้นเด็กมีผื่นแดงหรือว่าเป็นรอยแดงเป็นรอยชื้นหรืออับอะไรอย่างเงี้ยนะ อันเนี้ยช่วยได้เลยนะคะ แล้วก็ เทอร์โมเมตรสำหรับอ่างอาบน้ำนั่นเองนะ เอาไว้วัดอุณหภูมิน้ำนะคะ ว่าน้ำเย็นขนาดไหนน้ำร้อนเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือเมื่อก่อนนี้ก็ไม่รู้นะ พอเรามีลูกเราก็ต้องใช้นะคะ แต่ว่ากว่าที่เราจะรู้อะก็คือแบบอาบน้ำให้ลูกไปแล้ว 2-3 รอบอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็เลยซื้อเตรียมไว้ให้น้องโนแมนนะ เผื่อเขาไม่รู้นะคะ อันนี้เป็นยาสีฟันสำหรับตุนไว้ที่บ้านนะ แล้วก็ ครีมอาบน้ำเด็กเหมือนกันนะคะ อันนี้นี่ซื้อขวดใหญ่ให้เลยนะน้องซาร่าก็ยังใช้อยู่นะอันนี้ดีมากๆเลยนะคะ ของเด็กน้อย แล้วก็เวลาน้องซาร่าเล่นอ่างอาบน้ำอะไรเงี้ย อันเนี้ยก็คือเหมาะมากๆเลย เพราะมันจะมีฟองเยอะ แล้วก็คือไม่มีอันตรายนั่นเองนะคะเราก็ได้ถุงเท้ามา1คู่ อันนี้เป็นมือ1แพ็คเนาะ มี3คู่นะคะ อันนี้ก็เป็นปั๊มวุลเล่ก็คือผ้านิ่มหนานุ่ม คือดีมากๆเลยนะ อันนี้ก็ได้ใช้ตลอดอยู่แล้วนะคะ พวกถุงเท้าเนาะ แล้วก็ เขาบอกว่า 0.6 เดือน แต่ว่าเกิน 6 เดือนก็ใส่ได้นะ โดย ปกติเท้าเด็กก็เล็กอยู่แล้วนะคะ คือเขาไม่ได้หนาอะไรนะ แล้วก็เขามีความยืดมากๆเลยนะคะแล้วก็ได้สตรอเบอรี่อบแห้งของน้องซาร่านะ น้องซาร่าชอบกินมากๆเลยนะคะ ก็ซื้อมาตุนให้2ห่อ ของเก่าเพิ่งกินหมดไปเมื่อวานนี้เองนะ ก็ซื้อให้ แต่ว่าน้องซาร่าก็แบบไม่ได้กินทุกวันหรือว่าไม่ได้กินตลอดนะ ก็ ซื้อให้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ลูกเพื่อนนี้จะมาจัดปาร์ตี้วันเกิดที่บ้านนะนี่ก็ซื้อขนมทานเล่นมาให้เด็กๆนะคะ ก็มีข้าวโพดแท่งนะ แล้วก็มี อันนี้เป็น Reiswaffeln นะคะ ก็ทำจากข้าวพองนะ แล้วก็ผลไม้อบแห้งนะคะอันนี้เป็นรูปไดโนเสาร์ก็มีทั้งหลานชายหลานสาวนะ ก็ซื้อมาเล็กๆน้อยๆนะคะ ถ้าเหลือก็ให้เขาเอากลับบ้านไปนะ <laughs> เพราะว่าที่บ้านฟิโอนาซาร่าก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่แล้วนะคะ แล้วก็ตั้งใจซื้อมาให้เด็กๆ ให้หลานๆเนาะโอเคค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดที่นิดได้มาในวันนี้นะโนมันไปทำงานแล้วเรียบร้อยนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ